สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเลือกชุดกันนะคะว่าเด็กๆจะเลือกชุดไหน
ดีไหมนะ
เด็กๆเลือกชุดไหนดีคะ
หรืออันนี้
อันไหนเอ่ย วันนี้เราจะไปออกงานค่ะ
อันนี้ก็แล้วกัน
ชุดไหน ไหนชุดไหน
เดี๋ยวเรามาทายดูว่าน้องแบมกับน้องแตงจะเลือกชุดไหน
เอาชุดไหน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้หนูชอบชุดนี้ เอาชุดนี้ไม่เล่นแล้วชอบชุดนี้แม่บอกว่า
มันติด
ออกมาหนูไม่เล่นแล้วโอ๊ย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 
ไม่ไม่ออกไม่ออก อ่าหนูเอาชุดไหนมาดู
ชุดนี้หนูเอาชุดนี้
อ่าเออตามแบมหนูเอาที่ไหน
หนูบอกว่าไปไหนมานะหนูจะเอาชุดนี้
อันนี้โอเคไปเอาตัวชุดนี้มา
โอเคนะคะ น้องแบมเลือกชุดผีเสื้อค่ะ
อ่า
ไหนแม่ขอดูหน่อย
เอานี้ก็แล้วกัน
ผีเสื้อมีปีกนะคะ
หนูเอาชุดนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องแบมจะใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง
อ่า
ไปกันเลย
ไหน น้องตังเลือกชุดไหน
ชุดนี้
น้องตังชุดนี้นะคะ สีชมพูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสองคนนี้ใส่ชุดออกมาแล้วจะน่ารักขนาดไหน
ยักปี ยักกู
เอาถือก่อน
มาสาวมาเอาใส่
ใจให้หนูหน่อยเป็น
เอ้ยจริงไงใส่เป็นด้วยเหรอเอาใส่ไงใส่ใส่
เดี๋ยวเรามาดูน้องแบมก่อนนะคะว่าน้อง
ใส่ขา
ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะใส่
เว้ย
อ่าเดี๋ยวถอดเสื้อถอดเสื้อก่อนกางเกงไม่ต้องถอดถอดเสื้ออย่างเดียว
ชุดให้น้องแบมค่ะ
อ่ะ
อ๋อหนูไม่ชอบ
ถอดเสื้อให้หนูหน่อย หนูไม่ชอบถอดเสื้อ
เอ้าก็ได้สวยสินะตังถอดเสื้อเลย
อ้าวถอดเสื้อสิลูก
อ่ะถอดเสื้อเลย
เร็วๆ
ต้องใส่แล้ว
สวย
อ่ะใส่ให้ตังเลยไหม
อาจารย์ผิด หนูไม่เอาหนูไม่ชอบ
อืมตัง
หนูชอบชุดนี้
เออเออเออ
ถอดเสื้อให้หนูหน่อย
ใส่ไงนะแบมใส่ไงก็ใส่เลยลูกยังไงก็ได้อ่ะ
จบไปถอดเสื้อยังไงเนี่ยถอดไม่ได้มันครับ